ตอนนี้เราก็ได้รับชีสเค้กกับ honey butter แล้วนะคะ ซึ่งตัวนี้ก็เป็นตัวที่โด่งดังเช่นเดียวกันค่ะ ที่นี่เขาก็จะเลือกใช้ตัวมัสคาโพนชีสนะคะ ซึ่งเป็นมัสคาโพนชีสที่มาจากแคว้นลอมบาร์ดีในประเทศอิตาลีเชียวนะคะ ส่วนส่วนผสมอื่นๆ ก็เป็นส่วนผสมแป้งสาลีหรือว่าไข่ไก่ต่างๆ ก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่ดีที่สุดของเกาะฮอกไกโด ที่เขานำมาทำขนมให้เรารับประทานค่ะ เนื้อแพนเค้กเขาจะนุ่มเชียวค่ะ แล้วก็มีตัวเนยนะคะ ขูดมาโรยหน้านะคะ ตัวแพนเค้กจานนี้เนี่ยนะคะ ราคาก็อยู่ที่ประมาณ 290 บาทค่ะ ก็ไม่แพงนะคะ และสำหรับตัวชีสเค้ก double